แต่ค่าขายไฟเราก็ไม่ได้ส่วนแบ่งเลย
เป็น ใช่ครับ
เขาได้หมด
ครับ
เราจ้างเขาอย่างเดียวเลย
ครับ
คิดดีอย่างนี้ ปัจจุบันที่ แบบประมูลใหม่เท่าไหร่
เอ่อตัวเจ็ดเจ็ดห้าครับ
เจ็ดห้า
ครับ
นี่เก้าเจ็ดศูนย์ห่างกันสองร้อยบาท
ครับ
ตกลงว่าสามพัน สามพันตัน สามพันห้าห้าร้อยไปนี่เลขสามพันที่ไปฝังกบแล้วก็เข้าผสมหมดเข้าผสมเท่าไหร่ค่าฝังกบ
หกเก้าสามครับ
ผมเก้าสามไม่รวมค่าขนส่งไหม
รวมหมดทุกอย่างครับ
รับจากนี่เลย
ใช่ครับก็คือทั้ง operate บริหารจัดการที่นี่แล้วก็
งั้นสรุปว่าฝังกบถูกกว่าเผา
ครับ
เออแปลกจริงนะ ฝังกบหกเก้าสามเผาเก้าห้าศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์แล้วทำไมเราเผาอะไรนะ ทำไมเราเผาทำไมเราเลือกเผาทำไมถึงเลือกเผา
เออมัน น่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับแล้วมันก็
แต่ค่าขายไฟเราก็ไม่ได้ส่วนแบ่งเลย
เป็น ใช่ครับ
เขาได้หมด
ครับ
เราจ้างเขาอย่างเดียวเลย
ครับ
คิดดีอย่างนี้ ปัจจุบันที่ แบบประมูลใหม่เท่าไหร่
เอ่อตัวเจ็ดเจ็ดห้าครับ
เจ็ดห้า
ครับ
นี่เก้าเจ็ดศูนย์ห่างกันสองร้อยบาท
ครับ
ท่าน ตรงนี้ที่ที่เคยมีประเด็นว่าเอาขยะมากองตรงที่รถจะเยอะปัจจุบันเขาแก้ปัญหาในเรื่องของขยะกองแล้วนะครับ
ครับ อ๋อนี่คือตัวตัวที่จะอัด เดินไปได้ไหมครับเนี่ย
ครับตัวที่อยู่ข้างบนครับ
เดินไปได้ไหม
เดินได้ได้ครับ
ตกลงเรากองยังไงนะ ขยะมาต้องมาคอมแพคก่อน
ปกติขึ้นขึ้นไปข้างบนแล้วก็เทลงมาครับรถก็จะไปรอรับ
เดินไปได้ไหมตรงเนี้ย ได้ไหมครับเดินได้ไหม
ขึ้นขึ้นขึ้นข้างบนไม่ได้รถขึ้นบนต้องรถ
ไม่เราเราเดินตรงนี้ได้ไหม
อ่าได้ได้ครับได้ครับ
ไหนลองบอกโฟลว์หน่อยได้ไหมครับยังไงนะ
โอ๊ก
ขยะวันละกี่ร้อยเที่ยวเนี่ย
โอ๊ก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 
นี่ถอดหน้ากากเพื่ออยากจะดมกลิ่นนะไม่ได้ว่าอะไรนะ
แล้วกลิ่นเป็นไงบ้างครับตรงนี้อาจารย์
ไม่ค่อยเหม็นนะ
อ่า
แต่ว่าลมยังไงนะ ลมมาจากไหน
โฟโฟขยะ
ลมยังไงนี่เราอยู่เหนือลมหรือใต้ลม
เวลา
เออลมเหมือนจะมาทางนี้
อ่านั่นก็ไม่เหม็น ถ้าจะเหม็นก็เหม็นกลิ่นพวกเราอ่ะไม่ได้กลิ่นขยะใช่ไหมเพราะขยะอยู่นู่น
อ่า
เออมันก็ไม่ควรจะเหม็นถ้าอยู่ทางนู้นก็คือใต้ลมจะเหม็นใช่ไหมเออ ถ้าแสดงว่าเมื่อกี้ก็คือเป็นกลิ่นในโรงอะแหละ
ในโรงครับ
กลิ่นในโรงเออ
เดี๋ยวจะมีทำปุ๋ยหมักอีกพันตันด้วยแต่ไม่รู้ที่ไหน
พันตันไม่มีหรอกที่นี่
ก็มีอยู่ในแผนนะครับ
อยู่นี่เหรออยู่ในแผน
อยู่ในแผนพันตัน
ไอ
ตัวไหนนะครับ
เตาตัว
ครับทำปุ๋ยหมักพันตันใช่ไหม
ทำปุ๋ยอะ
งง
เพราะตอนนี้มีอยู่ร้อยหนึ่ง
ผอยังงงเลย
แล้วผมทำตามตามแผนปีหกเจ็ด
เออคุณจะรู้ได้ไงเนี่ย เออ ไม่ปุ๋ยหมักพันตันมันต้องมาต้องมาแยกขยะมั้งถ้าไม่แยกมันจะไปทำได้ไงถูกป่ะ
แยกครับแยกต้องแยก
ใช่ไหม
ดูตามแผนปีหกเจ็ด
แต่ตอนนี้ไม่แยกขยะที่มารวมนะครับ
อันนี้รวม
โอเคอ้าวไหนดูทางเข้าทางไหนอะ
เข้าทางนี้ครับถ้า
ทางเข้าด้านนู้นครับท่าน
อ๋อ
ขยะขึ้นรถรถจะวิ่งขึ้นทาง
ขยะช่างแล้วก็ไป
คือรถเขียวขึ้นปุ๊บดำลงนี่
น้ำลงนี่แล้วก็วิ่งลงออกไป
แล้วก็คอมแพค
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ